สูงจนอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับ ในวันนี้เรา มาทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะที่จะช่วยกันป้องกันปัญหา อาจจะตั้งแต่ในระดับให้เกิดฝุ่นบริเวณถนนนะความปลอดภัยให้เรียบร้อยนะครับจะให้รถนะ ก็ขอให้พื้นที่กันมาแล้วก็ ในการที่จะลดปัญหานะครับ
นะครับ สามารถมาสอบถามได้เลย แล้วก็อบจนะครับอันนั้นเป็นจุดที่สามจุดที่สามนะครับจุดที่สามนะครับจุดที่สามก็เกษตรจังหวัดตอไผ่จำปีนพตอ่างแก้ว แล้วก็เทศบาลตำบลนะครับ อันนั้นเป็นจุดที่สามนะครับจุดที่สี่ก็จะมีอบตในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับนะ
แล้วให้วิ่งช่องกลาง เลนน้อยรถจะวิ่ง
เลนกลางรถวิ่งนะคะ
ระวังรถหลังครับระวังรถหลังครับ
ทำไมมันไม่ฉีดตรงนี้วะ